คุยกันเรื่อง PM 2.5 นิดนึง ตัว PM เนี่ยมันกระทบหลายอย่าง การหายใจเนี่ยเรื่องของปอด การแลกเปลี่ยนออกซิเจนเนี่ยอันเนี้ยผลกระทบมากเลย
การหายใจเนี่ยถ้าปอดเราไม่ดีหรือว่าแลกอากาศออกซิเจนได้ไม่ดีเนี่ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของหลายๆโรคได้เหมือนกัน
ก็จะทำให้เป็นแบบภูมิแพ้โรคคือถุงลมโป่งพองเนี่ยมะเร็งปอดอะไรแบบเนี้ยในระยะยาว
ใช่ เป็น หายใจไม่เต็มอิ่มนะคะรู้สึกเวียนหัวหน้ามืดอะไรพวกนี้นะคะมันก็เป็นจุดเริ่มต้นได้ทั้งนั้น
เรื่องของดวงตาเนี่ยมันก็ทำให้แสบตาตาแดงตาอักเสบได้ทำให้รู้สึกผื่นแพ้คันภูมิแพ้ได้ มีวิจัยประมาณว่าเข้าไปหลอดเลือดแบบเนี้ยมันก็กระทบต่อหลอดเลือดเหมือนกัน จริงๆพอมันเข้าหลอดเลือดแล้วเนี่ยมันกระทบหลายที่เลยหัวใจเซลล์ต่างๆ
ใช่
เนื้อเยื่อต่างๆ ถ้าเป็นเรื่องของเด็กนะครับมันก็จะกระทบเรื่องของการเจริญเติบโตได้ กลุ่มเสี่ยงเนี่ยที่ทำให้ผลกระทบมันรุนแรงเนี่ยมีเป็นกลุ่มไหนบ้างอันแรกเลยก็กลุ่มผู้สูงอายุครับ ต่อมาเนี่ยก็เป็นผู้ป่วยที่มีโรคเรื้อรังอยู่แล้ว
อืม
อย่างโรคปอด
ค่ะ
โรคหัวใจ หรือว่าเด็กหรือว่าอย่างคนตั้งครรภ์เนี่ยอันเนี้ยก็ต้องระวังไว้
อืม
ในเบื้องต้นเนี่ยก็หลีกเลี่ยงเนาะแล้วก็ใช้ตัวหน้ากากในบ้านเนี่ยก็พยายามมีตัวเครื่องกรอง
ฟอกอากาศ
วิธีดูแลเนี่ยต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ในนี้อาจจะพูดกันไม่หมดสอบถามกันเข้ามาได้สำหรับคนที่มาเป็นคนไข้ของเราแล้วเนี่ยก็อยากจะให้คอยบอกอาการกันเข้ามา เพื่อที่จะติดตามการรักษานะครับ อย่าปรับยาเอง อย่าเปลี่ยนยาเอง
ค่ะ
คอยสอบถามทางศูนย์แพทย์เข้ามา โทรเข้ามาทักไลน์เข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับ หมอและก็ทางศูนย์แพทย์เราเนี่ยคอยดูให้หมดทุกเคส สามารถปรึกษาเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ไลน์ทางการนะครับ @DRJAME
@DRJAME นะคะ @DrJAME ค่ะ
ในไลน์ทางการเนี่ยอย่าลืมใส่แอดเดี๋ยวไปติดคนอื่น ตรงนี้สำคัญนะครับ